โอ้โห 3M ตัวแรงมาครับพี่น้อง โอ้ย มาไงวะ โอ้ โอ้ เบรกอยู่วะ เบา เบา เอา เอา โอ้ย ตาย มาขวางหน้าข่อยอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย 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 มายามใด อ่อนซ้อนยามนั้นครับ โอ้ย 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 ตัวนั้น โอ้ย โอ้ย เบิ่งยากเลยครับพุ้นล่ะ ไป เบิ่งที่ถอยไปติดนะครับ <laughs> ตะเบิ่ง ตะเบิ่ง <laughs> เอา เรียบร้อย เรียบร้อย อยู่แล้วครับ เอา ได้บ่ อู้ แรงอยู่ครับ แรงอยู่ เอ้ย โอ้ แรงครับ โอ้ย ได้ยินแต่เสียงครับ โอ้ย ละ นี่นะ จบแล้วครับ ล้อหน้าล็อกแล้ว <laughs> เอา ยกดำไปแล้ว โอ้ย เบิ่งยากเลยครับตัวนั้น เรียบร้อยแล้วครับ ล้อหน้าล็อกแล้ว <laughs> Game over. <laughs> โอ้ ไปได้ครับ ไปได้ <laughs> เอ้ย ตัวนี้มันบ่ธรรมดาครับ เวลามาเนาะ <laughs> เออ โอ้ ปลายพดครับ ปลายพด ปลายพด หม้อพักพดเนาะ เออ เสียงนี่ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยเนาะ <laughs> จบแล้วละ แม่ เสียงครับ เสียง เสียง โอ้ เปิดประตูออกมาฟังเสียงมันเนี่ยครับ ธรรมดาเนี่ยนะ <laughs> โอ้ย อ่อนซ้อนครับตัวนะ มายามใดบ่ผิดหวังครับ ว่าแต่มาเนาะ มายามใดนี่ได้ชมครับ ได้ชมช็อตเด็ดตลอดครับ <laughs> โอ้ย เออ <laughs> เอาไว้ส่ำนั้นแล้วครับ พอค่ำๆ เนาะ โอ้ โอ้ย แรงครับ แรง <laughs> อู้ ได้อยู่ครับ ได้ โยกครับ มีโยก อื้อ โอ้ย อู้ อู้ ได้ครับ ได้ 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 ล้อหน้าขึ้นแล้วเนาะ โอ้ ฝีมือครับ ฝีมือ โอ้ย เปิดประตูออกมา เบิ่งเสียงพร้อมครับ ฟังเสียงพร้อมเนาะ บ่ธรรมดาครับ โอ้ย นะครับ <laughs> เออ โอ้ แรงครับ แรง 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 แรงพอโตเลยครับตัวนี้ <laughs> คนขับนี่ครับแรง <laughs> อ้าว ล็อกล้ออีกเด้อ โอ้ บ่ล็อกครับ โอ้ แรงครับ แรง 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 รถผมนี่ออกไปมื้อนี้นี่ติดครับ มาบ่ได้เลยเนาะ 3M นี่แรงครับ 3M เนาะ โอ้ ถอยมาให้ฟังเสียงครับ โอ้ ถอยมาให้ฟังเสียงครับ ปลายพดครับ ปลายพด ว้าว โอ้ย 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 หน้ารถเขาเด้อ หมอเอ้ย โอ้ย มาบังหน้ากัน <laughs> โอ้ย จอดไว้หม่องใดก็บ่คักครับ <laughs> สุดท้ายก็เอามาล็อกหน้ากันไว้อีก โอ้ย เวรกรรม <laughs> แมลงติ่งคิงยาก โอ้ย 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 เมื่อยหลาย เมื่อยหลายตัวนั้น <laughs> โอ้ย ไปจอดหม่องใดก็ที่มาจอดอันดักหน้ากันไว้นะครับตัวนั้น <laughs> โอ้ย หม่องจอดบ่อึดบ่อยากครับพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อน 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 โอ้ย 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 ตัวนี้สำคัญครับตัวนี้ ยอม ยอม ยอม